หลายคนมองว่าการปลูกผักในน้ำหรือที่เรียกว่าผัก hydroponic ต้องใช้สารเคมีละลายน้ำช่วยให้ต้นไม้เจริญเติบโต ที่พัทลุงเขาพยายามปลูกผัก hydroponic โดยลดสารเคมีลงแต่ใช้สารอาหาร ที่เกิดจากกระบวนการผลิตพลังงานทดแทนคุณชุจะพาไปดูเรื่องนี้ครับ
นี่แหละค่ะคือผัก hydroponic ส์ภายในศูนย์เด็กเล็กจังหวัดพัทลุง ที่ใช้ธาตุอาหารจากอินทรีย์ผสมเข้าไปถึง 50% จนทำให้ผักลดการสะสมของไนเตรตและมีความปลอดภัยมากขึ้น ผักที่ได้ก็มีรสชาติอาหารถูกปากเด็กๆที่นี่ ซึ่งสารละลายอินทรีย์ที่ผสมเข้าไปนั้นก็มาจากน้ำหมักที่เหลือจากการทำก๊าซชีวภาพค่ะ อาจารย์นกคะ ทำไมถึงมีความคิดที่จะนำน้ำหมักที่ได้จากการผลิตก๊าซชีวภาพนี่มาผสมกับสารอาหารของผัก hydroponic อะคะ
เพราะว่าในผักอะค่ะไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักแบบใช้ดิน หรือว่าการปลูกผักแบบไม่ใช้ดินนะคะมันจะมีการสะสมของสารไนเตรตถ้าเกิดว่ามันสะสมในผักเป็นปริมาณที่สูงเกินไป แล้วเราบริโภคผักตรงนั้นเข้าไปอะค่ะมันจะผ่านกระบวนการเมตาบอลิซึมของร่างกาย ก็ทำให้เข้าไปในร่างกายแล้วเปลี่ยนเป็นสารอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นที่มาของสารก่อมะเร็งค่ะ จริงๆมันจะมีงานวิจัยนะคะ บอกว่าถ้าเราเพิ่มกรดอะมิโนลงไปอะมันจะช่วยลดการสะสมของไนเตรตในผัก ซึ่งกรดอะมิโนตัวนี้มันก็จะมีอยู่ตามท้องตลาดแต่ราคามันสูง
อืม
และก็ค่อนข้างยากกับชาวบ้าน
ค่ะ
เราก็เลยมาเป็นที่มาในแนวคิดว่า ในน้ำหมักหรือน้ำทิ้งที่ได้จากระบบหมักแก๊สชีวภาพอะค่ะมันก็มีกรดอะมิโนสะสมอยู่ด้วย ซึ่งก็เลยเป็นแนวคิดว่าถ้าเกิดเราเอาใช้น้ำทิ้งจากระบบหมักแก๊สชีวภาพ มาผสมลงเพื่อเพิ่มกรดอะมิโนให้กับสารละลายในการปลูกผัก hydroponic อะน่าจะช่วยลดสารไนเตรตลงได้ แล้วอัตราการเจริญเติบโตนะคะ เติบโตดีกว่าการใช้ปุ๋ยเคมี 100% นะคะ
โอ้เหรอคะเพราะนี่มันเขียวน่าทานมากเลย
ด้วยใช่ ใช่ ตัวนี้เป็นตัววัดปริมาณของสารละลายอะค่ะที่ใช้ที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืช ตอนเติมอะค่ะก็ต้องปรับค่า EC ของมันให้เหมาะสม
อ๋อคือต้องมาเช็ค
อันนี้คือต้องเช็คไนเตรตสะสมอะค่ะลดลงประมาณ 30% ซึ่งอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่คนบริโภคเข้าไปแล้วไม่เป็นอันตรายค่ะ
ครูยินดีคะทำไมเราถึงต้องทำผัก hydroponic ส์คะ
คือ จากที่ได้การศึกษามาแล้วก็ทราบว่าตอนนี้ผักในท้องตลาดมีสารเคมีมากเหลือเกิน เพราะฉะนั้นคุณครูทำแคสชีวภาพใช้แล้ว แล้วก็มีน้ำหมักก็เลย คิดอยากจะปลูกผักให้เด็กได้ทานแบบปลอดสารพิษ 100% นะคะพอดีคุณครูมีเศษพวกเศษอาหาร แล้วก็มีน้ำนมมีอะไรหลายๆอย่าง แทนที่เราจะทิ้งเรี่ยราดให้มีกลิ่นมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็นำมาทำแคสได้ใช้นะคะแทนที่เราจะไปจ่ายค่าแคสที่ค่อนข้างจะแพงในถังละ 400 บาท แต่เมื่อเรามาทำเองเนี่ยเราได้ลดลงเยอะ เราได้เงินส่วนนั้นไปทำอย่างอื่นนะคะ
จากตัวอย่างของตรงนี้ค่ะเรามีดั้งเดิมคือระบบหมักแก๊สชีวภาพ ซึ่งนอกจากจะ เป้าหมายแรกคือช่วยกำจัดขยะอินทรีย์ในครัวเรือนหรือว่าในโรงเรียนลงไปได้
ค่ะ
ทางหนึ่งแล้วเนี่ยค่ะมันยังได้ผลิตภัณฑ์ออกมา2อย่างที่หลักๆนะคะ
อืม
อันแรกก็คือแก๊สชีวภาพ อันที่2เนี่ยจะเป็นน้ำทิ้งจากระบบหมัก
อืม
ซึ่งเราสามารถนำมาใช้ในการทดแทนปุ๋ยเคมี
อืม ค่ะ
เพื่อปลูกผักได้ ทดแทนปุ๋ยเคมีนี่ก็คือการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนค่ะ
อืม จากความร่วมมือของคนในพื้นที่จึงทำให้เด็กๆซึ่งเป็นอนาคตของชาติมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยการกินผักที่ปลูกขึ้นเองจึงปลอดภัยและลดค่าอาหารได้มากซึ่งทั้งหมดนี้ก็เกิดขึ้นจากการรู้ค่าของพลังงานนั่นเองค่ะ